การไปที่ไม่ต้องไป
คิดจะทำนะได้และดี แต่อย่าทำด้วยความคิด ถ้าทำด้วยความคิด ก็จะได้ความคิด แต่ไม่ได้ทำ ให้ทำด้วยความรู้สึกตัว ที่ไม่รู้สึกว่าตัวรู้สึก รู้สึกว่ารู้สึก ไม่ใช่รู้สึกว่าตัวรู้สึก ให้รู้ตัวรู้ จะได้ไม่ต้องมีตัวไปรู้ตัว เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็จะเป็นตัวเองรู้ ตัวเองทำ ตัวเองรู้สึก ตัวเองมีสติปัญญา และตัวเองไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นต้น ถึงจะไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งอื่น แต่ยังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่ว่า ตัวเองไม่ยึดมั่นถือมั่น ตัวเองไปยึดมั่นถือมั่นตัวเอง เพราะตัวเองไม่รู้ตัวรู้ตัวเอง แต่ตัวไปรู้ตัว เมื่อรู้ที่ตัว แล้วก็จะไม่รู้ตัวรู้ที่ไปรู้ตัว เมื่อไม่รู้ตัวรู้ที่ไปรู้ตัว ก็จะหลงตัว ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับตัว จนถึงอาจหลงยึดไปว่า ตัวเองหลุดพ้นแล้ว ตัวเองไม่เอาอะไรแล้ว อย่างนี้จะเป็นการหลุดพ้นที่แท้จริงไปได้อย่างไร มันต้องหลุดพ้นไปจากตัวหลุดพ้น หลุดพ้นไปจากตัวที่ไม่เอาอะไรด้วย จริงอยู่ อย่างอื่นไม่เอา แต่เอาตัว เมื่อหลุดพ้นไปจากตัวหลุดพ้นได้ หลุดพ้นไปจากตัวที่ไม่เอาอะไรได้ ก็จะพ้นจากหลุด พ้นจากพ้น ตัวยิ่งไม่ต้องพูดถึง เมื่อพ้นจากพ้น ก็ไม่ต้องพ้น และเมื่อหลุดจากหลุด ก็ไม่ต้องหลุด หมายความว่า ไม่ต้องหลุด ไม่ต้องพ้น อีกต่อไป เพราะไม่มีอะไรจะให้หลุด จะให้พ้นอีกแล้ว เพราะพ้นไปแล้ว หลุดไปแล้ว ก็จะเหลือแต่ญาณ คือความรู้ว่า ได้พ้นแล้ว ได้หลุดแล้ว นี่คือ วิมุตติญาณทัศนะ เกิดญาณคือปัญญา เป็นเครื่องรู้ว่าได้หลุดพ้นแล้ว อย่าลืมว่า มิจฉาญาณะก็มี และมิจฉาวิมุตติก็มี ถ้าคิดว่าตัวเองหลุดพ้น นี่แหละคือ มิจฉาวิมุตติ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่เอาอะไรแล้ว ตัวเองปล่อยวางได้แล้ว หรือตัวเองไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้ว นี่คือมิจฉาญาณ ถ้ายังมีตัวในการหลุดพ้นอยู่ ในการไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ ก็ต้องไปต่อไป ปฏิบัติต่อไป และแน่นอนว่า เมื่อมีการไปอยู่ ก็ต้องมีการมาอีก ไปแล้วก็มา มาแล้วก็ไป เป็นอยู่เช่นนี้ แต่ถ้าเมื่อยังมีการต้องไปอยู่ ต้องมาอยู่ ก็ขอให้เป็นการมาที่ไม่ต้องมา เป็นการไปที่ไม่ต้องไปอีกต่อไป ในที่สุดก็ไม่ต้องไปต่อและต่อไป เพราะสุดที่สุดแล้ว ถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์แล้ว ไม่มีที่ต่อ แต่มีที่ไป ไปนะไป แต่ไม่ได้ไปต่อ เมื่อไม่ได้ไปต่อ ก็ไม่มีต่อไป จบ แต่ยังไม่จบ พระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือบางท่านก็จบไปแล้ว พระอรหันต์ที่ปรินิพพาน เมื่อจบ หรือจบ จบไปแล้วก็แล้วกันไป ท่านไปกันแล้วนะ แล้วเมื่อไหร่พวกเราจะไปตามท่าน มัวคิดอยู่นั่นแหละ ถึงคิดไปก็ไม่ได้ไปด้วยความคิด และไปไม่ได้ด้วยความคิด ไปจากคิดเถอะนะท่าน จะได้ไม่ต้องคิดจากไป จากคิดไปนะ ไม่ใช่ว่าคิดจะไปจากคิด คิดที่จะไปจากคิด แล้วจะจากคิดไปได้อย่างไร พอนวลจันทร์